ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับละครฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรหมนะครับละครภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งแฟนๆต่างลุ้นแหละว่าใครจะได้มาเล่นบ้างและใครจะมาเป็นลูกชายของ 5 คุณชายแห่งวังจุฑาเทพบ้างหลายคนบอกว่ากลัฟคณาวุฒิส่วนอีกหนึ่งหนุ่มก็คือหนุ่มเซ้นต์นะครับก็มีข่าวลือเหมือนกัน ซึ่งงานนี้มีโอกาสเจอเซ้นต์ก็เลยมีการเผยเรื่องข่าวลือนี่แหละ บอกว่าก็เห็นแฟนๆแท็กมาแล้วขอบคุณมากนะ ที่เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยเหมาะกับคาแรคเตอร์นั้น ส่วนตัวก็อยากมีโอกาสร่วมแสดงเหมือนกัน แต่ว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แหละ
คือจริงๆมันเสื้อ crop ด้วยนะ คือถ้าแบบเอวมันต่ำกว่านี้ ครับ ก็อยากมีโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงเหมือนกันครับ ใช่ครับ ผมว่าอยู่ที่ผู้ใหญ่ครับว่าผู้ใหญ่จะแบบว่าแบบว่าเมตตาหรือเอ็นดูผม ถ้าแบบมีโอกาสร่วมโปรเจกต์นี้ก็อยากจะร่วมโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมเหมือนกันใช่ครับ ได้เห็นเหมือนกันมีมาแท็กในแบบแท็กเซนซุปผมเลยใช่ครับก็มีโอกาสได้เห็นเหมือนกันว่าเขาบอกว่าคาดเดาว่าจะเป็นบทนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ดีใจนะครับที่แบบหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเราตรงกับ character ในบทนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงต้องขอบคุณแบบทุกๆคนที่แบบว่าเห็นว่าเราแบบตรงกับ character อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับทางดวงใจเทวพรหมเหมือนกันใช่ ตอนนี้ยังเร่งงานตัวเองอยู่เลยครับช่วงนี้อยู่กับแอบหลงรักครับทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือวิ่งเข้าห้องตัดต่อแล้วออกมา ใช่ครับดีใจมากครับเรารู้สึกเหมือนกับแบบ เราโตมากับเขาเหมือนเราปั้นดินนะครับแล้ววันนี้ดินเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะใช่เราดีใจที่แบบว่าโหตั้งแต่แบบตัดต่อเองเดินเข้าเดินออกห้องตัดต่อถ่ายทำแบบ หรือว่าแบบมีอุปสรรคอะไรมากมายที่มันเจอมันรู้สึกมันดีใจนะพอมันจะฉายแล้วใกล้ถึงวันที่11แล้วคือตอนนี้คร่าวๆแบบผมก็ตัดต่อไปแล้วประมาณครึ่งเรื่องแล้วครับก็เลยครึ่งเรื่องเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแบบเรื่องราวเป็นยังไงรวมถึงในเดี๋ยวจะฉายแล้วมันปลื้มมากเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปครั้งเดียว <laughs> นี่ถึงตั้งแต่แบบบางทีดูเทปหนึ่งครับ EP หนึ่งอ่ะ EP แรกนะที่ผมตัดกันนะตัดอยู่แบบเป็นเดือนเลยอ่ะเป็นเดือนเลยแบบ พอด้วยความแบบอาจจะเป็นเรื่องแรกของเราเราเกรงเราก็แบบเอ๊ะดีหรือยังนะเอ๊ะหรือยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามแก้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 จนแบบว่าอ่ะอันนี้เราพอใจแล้วอย่างที่คนอาจจะเห็น trailer ไปล่าสุดก็คืออยากบอกว่าเล่นใหญ่ฮะ อาจจะแบบใครแบบรู้สึกเครียดๆมาดูได้อาจจะเป็นแบบว่าเป็นซีรีส์ตลกเรื่องหนึ่งด้วย <laughs> ใช่ love love ตลกตลกแบบ lovey lovey มีดราม่ากินหน่อยๆอะไรเงี้ยก็สามารถมาติดตามได้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ